ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมมิกนะครับวันนี้ก็มาพบกับ Ragnarok เหมือนเดิมนะครับ คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ซึ่งเป็นคลิปการ craft หมวกโอเปร่านะครับ จาก เลเวล1เปลี่ยนเป็นเลเวล2นะครับ ชื่อของหมวกนี้คือชื่อ Opera Mask นะครับเดี๋ยว ผมจะให้ดูกันนะครับ นี่คือโอเปร่าธรรมดานะครับ ก็ เราอยู่คอมมานโดนะครับเราก็วิ่งมา เดี๋ยวผมจะพาไปเลยคลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะ ก็มาแชร์กัน อันนี้ผมไปหาข้อมูลมาจาก ในเว็บ BC ว่ามันทำของอะไรยังไงมั่ง ผมเจออันนี้เห็นมันต้นทุนน้อยดี ก็เนี่ยครับ หลังจากที่เราเดินมาแล้วนะเราก็คุยกับนักเดินทางปึ๊บ นี่เราไม่ต้องไปอ่านอะไรเยอะ นี่เราต้องทำอันนี้ จริงๆมันทำได้หลายอันนะ เราก็กดเข้าไปปุ๊บ น่ากลัวแต่ก็ปุ๊บ เข้าไป จะเอาไอเทมมาเฉพาะที่นี้มันปุ๊บ ลง ง่ายเลยนะเนี่ยปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มาแล้ว นี่นะครับซึ่งเป็นหน้ากากครึ่งหน้าแล้วมีส่วนปาก นะครับ เป็นโอเปร่าขั้น2คือ ง่ายๆเลยเรามีโอเปร่าใช่ไหมครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็เดิน ไปตีมอนตีเมดูซ่าเมดูซ่าจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อน ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่า มอนมันอยู่ตรงไหนมั่ง สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแต่ผู้เล่นเก่าเขาน่าจะรู้แล้วส่วนใหญ่แต่นี้มันมีเว็บเช็คดูได้ นี่นะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้แต่แบบนี้จะมีบอส MVP ด้วย นี่นะครับเมดูซ่าเราตีตัวนี้แต่ถ้าเกิดใครมาไม่มีพระมันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ามันจะ อาบแช่แข็งเราอะแหละ เนี่ยเห็นไหมแข็งแหละ กวนประสาทมาก รอหน่อยเราต้องให้มันตีโดนมาตีโดนลุยต่อ นี่นะครับ นี่แหละเส้นผมของเมดูซ่านี่แหละ หลัก อันนี้นะครับ มันก็จะใช้อันนี้ งูที่เป็นผมของ เมดูซ่าแหละ เส้นผมของเมดูซ่าเนาะ ใช้อันนี้50อัน แล้วก็หน้ากากโอเปร่าแล้วก็ไปคุยกับ NPC ตะเกียนะครับ นักท่องเที่ยว แค่นี้ไม่มีค่าทำ ก็ craft ได้เลย ง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันหน้ากากอันนี้มันดีตรงที่ว่า มันใส่ครึ่งมันโผล่ส่วนปากไงส่วนปากแล้วก็คาบไอ้ดอกไม้ไฟ เพราะว่าช่วงนี้มันถ้าเกิดใครทำอันเนี้ยจะคุ้มมากผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้คอมโบดีๆ ก็ใส่หมวกแม่มด นะแล้วมันจะได้บัฟ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาแชร์ ข้อมูลนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆรับรู้กันนะครับ ว่า หมวกโอเปร่ามันไม่ใช่หมวกเลยหน้ากากโอเปร่ามัน craft เป็นเลเวล2ได้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก ครับถ้าเจอกันครับคลิปหน้า บ๊ายบาย